ที่เขาก็มี แฟนมาเยี่ยมบ้าง
อืม อืมอืม นี
เขาขายผ้าอยู่ที่วัดมหาชัย
่ ค่ะ
ตรงต้นโพ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
นั่นแหละ วัด พระเยอะ
ค่ะ ค่ะ
วัดนี้ก็
ค่ะ เป็นโครงการที่ใหญ่มากเนาะคุณตาก็ ยังทำไม่เสร็จ
ไม่เสร็จครับ
ค่ะ ก็คือว่า ก็จะทำ เสร็จเป็นบาง ห้องบางหลัง
อัน
อืม แล้ว ตรงนี้อีก โอ้โห นี่ โครงการ ใหญ่มากเด้ค่ะนี่ อืม
นี้ก็ ให้โอนให้ลูกสาว
ค่ะ เอ้าคุณตา แล้วนี่มีคนอยู่ไหมคะ
ไม่มีครับมีแต่คนมา ทำอะไรแถวนั้น
มาทำอะไรคุณตา
ทำความสะอาด
อ๋อ
ก็ น้องสาวฮะน้องสาว
อ๋อ
น้องสาวแฟน
ค่ะ หลังห้องนู้นใช่ไหมคะ ห้องสุดท้ายใช่ไหมคะเขาอยู่
เขามาทำ เขาไม่ได้อยู่
อ๋อ ไม่ได้อยู่
บ้านอยู่โน่น
อืม
บ้านเขาอยู่โน่น
คุณตา ทานโทษเถอะค่ะ เนี่ยหนูว่า คงหมดหลายล้านแล้วเนาะ
มันก็ทำไปเรื่อยๆ
อืม โอ้โห ป๊าด แล้วแบบ เมื่อไหร่จะเสร็จ แล้วนี่แบบแปลนคุณตาไปคิดได้ยังไง
ก็ เรามีค่านิยมแบบขนาดที่ว่า ทำอะไรก็ให้มันดูดีหน่อย
อืมอืม
นี่ครับตั้ง แต่มันก็ยังไม่เสร็จ
อืม ตรงนี้ก็กะจะทำเป็นห้องใช่ไหมคุณตา เนี่ยหลังเนี้ย
ครับแบ่งเป็นห้องแล้ว ตรงนี้เรียบร้อย
อืม
นี่ครับอยู่ฝั่งนี้ มันชัดเจนหน่อย
คือคุณตาอยู่คนเดียวใช่ไหมคะขณะนี้
ครับ นี่ครับ
ค่ะ
มองวันนี้มันชัดเจนหน่อย
ค่ะ เนี่ยหนูมองเข้ามาหนูก็สงสัยเอ๊ะเหมือนสวนสนุกอืม
ก็เป็นได้ครับอย่าง แต่เรายังไม่
ค่ะ
บอกว่าเป็นอะไร
ค่ะ เหมือนสวนสนุกเหมือนดิสนีย์แลนด์ มีแปลนไหมคุณตา
แต่ก็นี่ครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วไอ้นี่ก็คุณตาทานโทษ นี่ก็จะทำเป็น บ้านอีกหลังหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
ทำเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งแล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำใช่ไหมคะคุณตา
ครับ
ใช่ทำเป็นห้องน้ำหรือเปล่าคะ
คืออันนี้ ปกติ จะ
น่ะเออเห็นมีส้วม
ให้หลาน มาเปิดเป็นคลินิก หมอยุ้ย ที่ จบแพทย์จบอะไรมานะ
อืมจบแพทย์
ครับหมอมาพูดหลาน
อ๋อ
นี่นะครับ
อ๋ออ๋อ
เรียกให้เป็น ถ้าเขาจะขายพวก ธรรมดาเขาอาจจะ
ค่ะ
ขายไอ้ พวก งานเขาละครับ
อืม
ทำเป็น นั่นไป
อืม อ้าวนี่ก็เหมือนมีคนอยู่นี่คะคุณตา
มีครับมีอยู่
อืม
ครับ ลำบากหน่อยหน้านี้ ยากขึ้นเยอะ
ค่ะ อืม